สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับการรักษา โรค เกี่ยวกับเกาต์นะครับโรคเกาต์ก็เกิดจากการที่มีการ สะสมหรือสะสมของกรดยูริกในร่างกายไว้มากนะครับแล้วก็ มีการตกตะกอนตรงบริเวณของข้อไม่ว่าจะเป็นข้อมือข้อเข่าข้อเท้านะครับแล้วก็ ทำให้เจ็บปวดอย่าง แสนสาหัสนะครับสำหรับคนที่เป็นเนี่ย วิธีการรักษา อันดับแรกก็คือการใช้วิธีการทานพวก เจ ทานพวกมังสวิรัตินะครับเพราะอาหารที่มาจากเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์ ที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เนี่ย มันจะไปกระตุ้นการอักเสบแล้วก็เป็นตัวก่อให้เกิด การสะสมของกรดยูริกในร่างกายถ้าเรา ทานพวกเจเนี่ยมันก็จะ ทำให้ร่างกายมีสภาพเป็นด่างนะครับแล้วก็ การ เป็นเกี่ยวกับ โรคเกาต์หรือว่าการสะสมของกรดยูริกจะค่อยๆหมดไปนะครับ อาหาร ที่ ควรงดนอกจากเนื้อสัตว์ก็จะมีพวกนมด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งพวกกะปิพวกน้ำปลาเนี่ยก็ควรที่จะงดเว้นนะครับ อีกประการต่อมาซึ่งใช้ได้ดีซึ่งน่าจะง่ายกว่าก็คือการทาน สารสกัดจากเห็ดหลินจือนะครับ เห็ดหลินจือมันจะมีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องของการต้านการอักเสบ ลดการอักเสบลดปวดนะครับแล้วก็ทำให้ ขับสารพิษออกนอกร่างกายนะครับ โรคที่ใช้ได้ดีอย่างชัดเจน โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากการอักเสบภายในร่างกายก็คือ เป็นต้นว่านิ่วในถุงน้ำดีนะมันจะช่วยในเรื่องของการสลายนิ่วในถุงน้ำดีได้นะครับ โรคงูสวัดนี่ก็ช่วยลดปวดแล้วก็ ทำให้โรคหายได้เร็วขึ้น ที่สำคัญคือ คนที่เป็นโรคงูสวัดเนี่ยพอแผลหายแล้วเนี่ยมันจะมีอาการปวดแปลบๆตรงบริเวณแผล เพราะว่าพวกเชื้อไวรัสก็ยังอยู่นะครับแต่ถ้าเราใช้เห็ดหลินจือเนี่ย ทานเนี่ยมันจะช่วย ลดปวดหรือทำให้หายปวดได้นะครับ คนที่มีพวก โรคปลายประสาทอักเสบก็ใช้ได้ดีนะครับ ไอ เห็ดหลินจือสกัดเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ มีความปลอดภัยสูงต่อ ร่างกายนะครับโดยเฉพาะต่อไตนะครับซึ่งแตกต่างจาก แตกต่างจากยาเคมีที่เราได้รับจากหมอจากคลินิกจากโรงพยาบาลนะครับ ก็ในเมืองไทยก็มีเห็ดหลินจืออยู่หลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็ยี่ห้อที่ดีก็มีอยู่หลายยี่ห้อเช่นกันนะครับ ผมมี ตัวอย่างของเห็ดหลินจือตัวหนึ่งนะครับเอามาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวที่มี อย.นะครับมี เลขทะเบียนยานะครับ ก็คือ เป็นตัวที่ได้มาตรฐานแล้วก็ มีจำหน่าย มานานในเมืองไทยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับ โรคที่เกี่ยวกับ เกาต์โรคของปลายประสาทอักเสบ หรือว่า โรคนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยตัวนี้จะใช้ได้ดีนะครับถ้าใครอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ ยินดีนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ